เย็นวันหนึ่ง หลังจากทีมเลิกงาน ออฟฟิศค่อยๆ ว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงฝนตกพรำๆกระทบกระจก อาชิยังนั่งเก็บงานบนโต๊ะ แสงจากจอมอนิเตอร์สะท้อนใบหน้าอ่อนล้าของเขา เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เมธก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น มือถือแก้วกาแฟร้อนยื่นให้ เฮ้ เห็นยังไม่กลับเลยซื้อมาให้ อาชิยิ้มบางๆ รับแก้ว ขอบคุณครับ คุณเมธใจดีอีกแล้ว เมธนั่งลงฝั่งตรงข้าม วางศอกบนโต๊ะ มองอาชิด้วยสายตาที่ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน คุณรู้ไหม คนทั้งออฟฟิศเขาพูดถึงคุณกับไทม์กันใหญ่เลย อาชิสะดุ้งนิดหนึ่ง ผมก็แค่ทำงานครับ เมธหัวเราะเบาๆ ผมรู้ แต่ปัญหาคือไทม์ไม่เคยพูดอะไรชัดเจนเลยใช่ไหม เขาเอนหลังพิงเก้าอี้ เขาเก่งเรื่องทำงาน แต่เรื่องหัวใจน่ะ บางทีเขาอาจไม่กล้าประกาศว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน อาชิเม้มปากแน่น ไม่กล้าสบตา ใช่ ไทม์ไม่เคยพูดออกมาตรงๆ เมธโน้มตัวมาข้างหน้า เสียงอ่อนลง แต่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่ซ่อนคุณไว้หรอกอาชิ คุณควรมีใครสักคนที่กล้าบอกโลกว่า นี่คือคนที่ฉันเลือก ไม่ใช่แค่ซ่อนคุณไว้หลังประตูห้องผู้บริหาร หัวใจอาชิเต้นแรง คำพูดนั้นกระแทกใจอย่างแรงจนเขาพูดอะไรไม่ออก เขาก้มหน้ามองไอน้ำจากแก้วกาแฟที่ค่อยๆเลือนหายไป เหมือนความมั่นใจของตัวเองที่กำลังละลาย บรรยากาศเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเมธจะพูดต่อ ผมไม่ได้เร่งคุณนะ แต่อยากให้คุณรู้ ผมพร้อมจะเป็นคนนั้นสำหรับคุณ อาชิชะงักเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเจอแววจริงจังของเมธ รอยยิ้มอบอุ่นที่คราวนี้ไม่ได้แค่เล่นๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ หัวใจอาชิเริ่มสับสน หนึ่งด้านยังอบอุ่นกับความอ่อนโยนเงียบๆของไทม์อีกด้านกลับหวั่นไหวกับความตรงไปตรงมาที่เมธยื่นมาให้ตรงๆ เขาไม่รู้เลยว่า ขณะนั้นไทม์ยืนพิงผนังด้านนอกห้องพอดี ได้ยินทุกคำชัดเจนตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้าย ดวงตาคมเข้มของเขาแข็งขึ้นเหมือนคลื่นกำลังปะทะโขดหิน